อันนี้นะคะก็จะต่อจาก Wiederholung การทำซ้ำเนาะ หัวข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของ sprachliche Fähigkeiten beschreiben ก็คือให้อธิบาย sprachliche Fähigkeiten ความสามารถทางด้านภาษาต่างๆนะคะ Fähigkeit หรือ Fähigkeiten แปลว่าความสามารถนะคะ หรือทักษะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ Ergänzen Sie das passende Adjektiv in der richtigen Form เขาก็ให้เรานะคะเติมคำ adjective ที่เหมาะสมลงไปในรูปแบบฟอร์มที่ถูกต้องด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูคำแรกกันก่อนนะคะคำว่า speziell speziell ตรงนี้นะคะก็แปลว่า special นะคะ แบบพิเศษ spontan spontan แปลว่า เกิดขึ้นเองนะคะ เกิดขึ้นโดยทันที เกิดขึ้นได้อย่างแบบกระทันหัน ไม่ได้มีการวางแผนเนาะ fließend fließend ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าคล่องแคล่วนะคะ ไหลลื่น mündlich mündlich ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าทางปากนะคะ หรือภาษาปากหรือทางปาก intensiv intensiv แปลว่าอย่างเข้มข้นเลย intensiv อย่างเข้มข้น alltäglich alltäglich ก็แปลว่าทุกวันนะคะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะ schriftlich schriftlich แปลว่า เกี่ยวข้องกับการเขียนนะคะ ข้อแรกนะคะ Wenn sie spricht, muss sie fast nie mehr nach Wörtern suchen. ถ้าคุณพูดนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบค้นหาคำศัพท์เลยนะคะ แทบจะไม่ต้องค้นหาคำศัพท์เลย เพราะฉะนั้นนะคะ คนนี้เขาก็จะพูดอย่างแบบคล่องแคล่ว พูดอย่างไหลลื่น Sie spricht fließend. Sie spricht fließend ก็แปลว่าหล่อนเนี่ยพูดอย่างคล่องแคล่วเลย หล่อนพูดอย่างไหลลื่นเลยนะคะ ข้อที่ 2 Er muss seine Sätze nicht vorbereiten. เขาผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียม seine Sätze คำศัพท์ เอ้ย เตรียมประโยคของเขาเลยนะคะ Er kann sich gut spontan äußern. Er kann sich ganz spontan äußern. เขาก็สามารถแสดงออกมานะคะ แสดงคำพูด แสดงความคิดเห็นออกมาได้อย่างแบบ spontan ก็คือได้อย่างทันทีเลย เห็นไหมคะ มันจะมีแบบคำที่ใบ้อยู่นะคะ ก็คือ nicht vorbereiten ไม่ต้องเตรียมพร้อม ไม่ต้องเตรียมตัวนะคะ ก็จะเป็น spontan ที่มันตรงกันข้ามกันเนาะ ข้อที่ 3 นะคะ Beim Sprechen macht sie kaum Fehler ในการพูดนะคะ หล่อนเนี่ยก็แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย Mündlich ist sie sehr gut เห็นไหมคะ beim Sprechen ในการพูดนะคะ ใน adjective เนี่ยก็จะเป็น mündlich นะคะ ist sie sehr gut ในการพูดนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการพูดเนี่ย เธอเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลย ข้อที่ 4 Das Schreiben fällt ihr schwerer การเขียนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเธอนะ schwerer ก็คือยากกว่านะคะ ยากกว่าสำหรับเธอ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็น schriftlich ก็คือเกี่ยวข้องกับการเขียน muss sie noch mehr üben จะต้องฝึกเพิ่มมากกว่านี้นะ ข้อที่ 5 นะคะ Er lernt jeden Tag mehrere Stunden intensiv Deutsch เขาผู้ชายนะคะ ก็เรียนภาษาเยอรมันเนี่ยอย่างเข้มข้นทุกวันเลย mehrere Stunden เป็นเวลาหลาย ๆ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนแบบทุกวันแล้วก็หลาย ๆ ชั่วโมง เป็นการเรียนที่แบบ intensiv เป็นการเรียนที่แบบเข้มข้นนะคะ ข้อที่ 6 In alltäglichen Gesprächen über Einkäufe und Hobby ist sie sehr gut ist sie gut ก็จะบอกว่าในบทสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ alltäglich ก็จะแปลว่าเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันหรือในชีวิตประจำวัน Gespräch ก็คือบทสนทนา เพราะฉะนั้นนะคะ in alltäglichen Gesprächen ในบทสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ über เกี่ยวข้องกับ Einkäufe การซื้อ und Hobby และก็งานอดิเรกนะคะ ist sie gut เขาก็ทำได้ดี aber แต่ว่า spezielle Wörter aus dem Beruf oder aus anderen Fachgebieten fehlen ihr noch แต่ว่านะคะ spezielle Wörter คำศัพท์พิเศษอื่นๆนะคะ aus dem Beruf เกี่ยวข้องจากการทำงานนะคะ oder aus anderen Fachgebieten แล้วก็คำศัพท์ที่จากเจาะจงหรือที่สาขาที่เชี่ยวชาญอื่นๆนะคะ ก็หล่อนเนี่ยก็ยังขาดอยู่นะ ยังคงขาดความคำศัพท์พิเศษเกี่ยวข้องกับอาชีพ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ สาขาที่มันแบบพิเศษพิเศษสาขาอื่นๆ ที่มันมีความ special ที่มันมีความเชี่ยวชาญอยู่นะ